แนวนะฮะลุงกำลัง
ไปครับผม
นี่
แต่อะไรที่มันเป็น จริงจังเนี่ยเราเล่นไม่ได้
นะครับ
เพราะเขาจะเล่นเราได้มันเป็นข้อกฎหมายอาเมนครับครูมา
ไหน
เพื่อด้านหลังไปเด้อสองท่าน
ฮะ ไหน
แล้วใครก็แล้วแต่ที่
หนาด้วย
มีความคิดที่จะทำ ขายสินค้าออนไลน์ผ่านช่องตัวเอง
น่าจะเป็นแบงค์หลายแบงค์
ผ่านช่องตัวเอง
แล้ว
ให้รับผิดชอบ ลูกค้าให้รับผิดชอบ เอฟ ซี ที่เขาสั่งสินค้าด้วย ไม่ว่าจะก่อนและหลัง การดูแลลูกค้าเป็นเรื่องที่ดีที่สุด และเป็นเรื่องที่คนที่คิดจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายสินค้าออนไลน์ต้อง คิดให้ได้แล้วต้องทำให้ได้เรื่องการรักษา ชื่อเสียง สินค้านั้นๆที่เรานำเสนอผ่านช่องตัวเองไม่ว่าจะเป็นระบบการโอนเงินเข้าบริษัทเลยหรือว่าโอนเงินเข้าตัวเอง การเก็บปลายทางทุกอย่างเราต้องตาม ไม่ใช่เขาโอนเงินมาแล้วเราไม่ตาม ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้ เราต้องตามจนกว่าเขาจะได้รับสินค้า ยิ่งเจอลูกค้าที่เขาโอนเงินโอนเงินสดมาแล้วนะเราต้องดูแลเขาอย่างดี แต่สำหรับลูกค้าที่เก็บปลายทางมันก็มีรับของบ้างไม่รับบ้างแต่ส่วนใหญ่เขาจะรับ น้อยมากที่เขาไม่รับ เพราะว่าเก็บปลายทางมันมีทั้งตีกลับใช่ไหมถ้าเขาไม่รับมันตีกลับก็เสียค่าบริการเพิ่มนั่นคือเราต้องรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นใครที่มีความคิดที่จะขายสินค้าออนไลน์ ต้องฝึกตัวเองให้เป็น นะ ต้องเป็นเจ้านายตัวเองและทำให้มันถูกต้องด้วย ผมเชื่อว่ามีหลายๆคนที่คิดอยากจะทำ อย่างพี่อนุวัฒน์ พี่อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งก็เป็นเจ้าของแบรนด์ซึ่งเร็วๆนี้ก็จะเปิดตัว นะเปิดตัวแบรนด์ พี่อนุวัฒน์ก็ต้องรับผิดชอบ ส่วนในการขาย ของพี่อนุวัฒน์เอง ซึ่งผมก็อยากให้ทุกคนมีรายได้เหมือนกันมีสินค้าเป็นของตัวเองเพราะอีกหน่อยเราไปเป็นทีมเราจะได้ทำบุญร่วมกันเราใช้กำไรส่วนที่เราค้าขายเหมือนผมทำตอนเนี้ย ที พี สกินกำไรทุกอย่างผมทำบุญหมด ตามกำลังที่ตัวเองมี เราจะทำให้ตัวเองลำบากทำบุญ ผมได้มาร้อยผมทำบ้างสี่สิบห้าสิบผมก็ทำคิดเป็นร้อยละ ทุกคนก็ต้องมีรายได้หมดที่ผมทำผลิตภัณฑ์ออกมาอยากให้ทุกคนมีรายได้ เพราะฉะนั้นการเอาสินค้า ที พี Skin ไปขายนำเสนอในช่องทางตัวเอง ถ้าลูกค้าโอนเงินเข้าตัวเองนะสมมติว่าเข้าโอนเข้า สหายเงี้ยสหายจำลองเงี้ย สหายจำลองต้องเอาเงินมาให้บริษัทที่เป็นเงินโอนที่ผ่านเข้าใช่ไหมเอาเงินบริษัทแล้วเอาสินค้าบอกสินค้าที่อยู่เบอร์โทร เบอร์โทรให้ชัดเจนที่อยู่และเบอร์โทรด้วย ถ้าไม่มีเบอร์โทรสินค้าจะเขาจะไม่รับส่ง
มันต้องมีสิ
ต้องบอก เอฟ ซี ด้วยถ้าเขาสั่งสินค้า แจ้งที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรติดต่อเวลาแฟดหรืออะไรเขาไปส่งของนะเขาจะโทรไปถามก่อนว่าลูกค้าอยู่ไหม เพื่อที่ออกมารับของมารับสินค้า
สวัสดีครับดังไหมครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสินค้าของ ที พี Skin จะเป็นเซรั่มแล้วก็ครีมบำรุงผิวหน้า ที พี Skin สองอย่าง
ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียง
ลุงพลป้าแตน จะดูแลรับผิดชอบทุกอย่าง คำว่าดูแลรับผิดชอบถ้ามีปัญหาให้มาคุยกันให้มาบอกกันให้บริษัท ซึ่งมีแอดมินคอยดูแลอยู่ มีแนนมีแอนแล้วก็เปรี้ยว แล้วก็มีอ้ออีกคนหนึ่งมาใหม่ ก็เป็นสี่คนแล้ว คอยดูแล ไม่ต้องกลัวมาเดินเข้ามาไม่ต้องกลัวหรอกบ้านผมเดินเข้าไปเลยถ้าคุยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทีพีสกินคุยได้เลย อย่าเก็บไว้คนเดียวถ้ามีปัญหาต้องเข้ามาคุยกัน อย่าให้ เอฟ ซี เขาต้องห่วงว่าสั่งสินค้าไปแล้วสามสี่วันหรือว่าเป็นอาทิตย์แล้วยังไม่ได้รับสินค้า ซึ่งก็เหมือนกับเรานั่นแหละ ถ้าเราสั่งสินค้าผ่านไปผ่านไปสักอาทิตย์นึงแล้วยังไม่ได้สินค้าเราโอนเงินไปแล้วเราจะรู้สึกยังไงมันไม่ต่างกัน เพราะฉะนั้นผมชี้แจงประมาณนี้นะ ใครถามอะไรไหมครับ
ไม่ถามแล้วชัดเจนหมดแล้วครับ
ที่ผมพูดคือผมเป็นห่วงไม่ใช่หรอผมเป็นห่วงทุกคนนะใครมาก็ YouTube มาเป็น YouTube สายลุงพล มาติดตามชีวิตลุงพล คือไปไหนผมให้ไปด้วย ถ้ารถผมว่างคนที่มีรถเอารถตัวเองไปคนที่ไม่ไม่มีรถอ่ะขึ้นรถผมได้ แต่ถ้ามันไกลจริงๆบางทีมันก็ต้องเสียสละ ไปอุดรอย่างเงี้ยผมก็เอาไปคันเดียวครับมันไกลครับไปบ้านนอกผมยังต้องให้ขึ้นรถผมเลย เพราะขับรถทางไกลมันมันเหนื่อย ความรับผิดชอบก็ต้องสูง มีใครถามอะไรไหมครับพี่แอนแฟมิลี่
ไม่มีคำถาม
พี่แดงพี่แดงปะพี่แดงช่องอะไรครับ
แดง Channel ครับ
แดง Channel สามณียังเป็นสามณีอยู่ไหมครับ
เป็นมณีชวนชมแล้วค่ะ
มณีชวนชม
แสดงว่ามันเป็น
มีอะไรถามไหมคะ
จะถามแล้ว
พี ที ซี Channel
ไม่มีครับชัดเจนแล้วครับ
แมงทับภูมีอะไรถามไหมครับ
ไม่มีครับ
ต้นฮักกกอก
ยังไม่มีครับ
พี่ชายชาย Channel
ไม่มีครับผม
แมงกะบี้ฟิล์ม
ไม่มีครับ
พ่อหมวดปืนเด้อ
ชัดเจนแล้ว
เฟื่องบุญชู ประดากกอก
ไม่มีค่ะ
หนูนาพาไปดู จิมมี่จริงบ้างไม่จริงบ้าง เกียรติกีฬา Channel
เอาบนนี้บนนี้
พี่อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่ง Channel
ไปอุบลวันที่
อ้าวจิมว่าไงครับ
แจ้งด้วย
ยังไม่ถึงใช่ไหม
เรื่องเงินในคำพีน่ะวัด พุทธนคราภิบาล
แล้วแล้วที่กวันลุงจิมเท่าไหร่เมื่อวานเนี่ยแสนเก้าหมื่นแปดพันเท่าไหร่
เอาไปเอาขาตั้งกล้องมา
โอนเข้าบัญชีอ่ะ
ขาถือไปมั้ย อย่าให้วางนะ
แล้ววันแล้วต้นกันเราได้เท่าไหร่อ่ะคิดได้จดไว้ไหม
วัด
วัดที่กวันอ่ะทำที่อีอ่ะ
วัดที่คำพีนะครับหนึ่งแสน
แล้วที่กับวันท่านได้ไป
ไอ้วัดไอ้พุทธนคราภิบาล
พุทธนคราภิบาล
นคราภิบาล
หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสตางค์นะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสตางค์นะครับ
แสนเก้าหมื่นแปดพัน
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
เจ็ดสตางค์
เจ็ดสตางค์
อันนี้คือเงินที่โอนเข้า
ที่เงินโอนเข้าบัญชีนะแจ้ง เอฟ ซี ด้วย
ของ
นะทางวัด
เออ
พระครูวิมลท่านแจ้งมาแล้ว พระครูวิมลฉันทกิจเจ้าอาวาส วัดพุทธนคราภิบาลท่านแจ้งมาแล้วท่านส่งไลน์มาแล้ว ตามยอดที่ลุงจิมแจ้ง เพราะฉะนั้นทางวัดก็คือยุติอยู่แค่นั้นนะ เอฟ ซี ที่จะโอนเงินเข้าไปก็คือต้องยุตินะครับ
ก็
ถ้าวัด
มันมันแล้วแต่ เอฟ ซี
นั่นแหละครับแต่ถ้าแต่ถ้าจะ
สำหรับเราก็คือยุติแค่นั้น
ใช่กลุ่มของเรายุติแล้ว แต่ถ้า เอฟ ซี จะทำบุญร่วมเราก็ไม่ได้ว่ากันแต่ว่า
ไม่ไม่แล้วแต่ เอฟ ซี เขาจะโอนหรือไม่โอน
เราก็ต้องแจ้งตั้งแต่นี้เป็นต้นไปว่า
แต่เราแจ้งเราแจ้งที่ว่าเราคือเราเราถวายแล้วคือจบแค่นั้นของเราของเราเราจะไม่ได้รับผิดชอบใช่
แค่แค่แค่วันที่เราไปถวาย
ครับ
แต่ว่าบางคนเขาอาจจะอยากจะทำบุญด้วย
ไหนแล้วอดิศรสกลนคร
ไปไปอุบลวันไหนครับ
พ่อมาต่อยช่างพงไอเดียชาแนลไม่รู้จะเอาช่องไหน
อะไรครับ
ยอสชาแนล
คือผมถาม
ครับ
เรื่อง เอฟ ซี มาใส่กองกฐินนะวันนี้จะถามว่าโอนเงินเข้าบัญชีโอนลำบากโอนยาก แล้วจะโอนให้ทางยูทูบเนี่ยลำบากมากจะโอนให้ดูอะไรเนี่ย
ก็ ถ้าถ้าท่านมีโอกาสก็ปักต้นกันก็พอไปที่วัด ถ้าโอนลำบากไม่เป็นไรแสดงว่าเขาคงไม่มีวาสนาที่ทำกับเรา บุญไม่ถึงนะง่ายๆเพราะอะไรก็ลำบากไปหมด อันนี้ไม่ได้โทษสายบุญนะคือท่านอาจจะเป็นคนที่มีอายุ อาจจะอาจจะไม่ไม่เคยทำอาจจะไม่เคยโอน เนาะเราก็ไม่ได้ว่า
โทรศัพท์ไม่มีแอปไง
อ่าอันนี้เราไม่ได้ว่านะสาธุบุญด้วยสาธุบุญกับท่านด้วย ท่านก็อยากจะทำแต่ว่าท่านก็ ไม่รู้จะทำยังไง แต่พวกเราก็อย่ารับแล้วกัน เพราะฉะนั้นต้อง save save ตัวเองเด้อ
ฝากลุงย้ำหน่อยครับเรื่องนี้
ก็เดี๋ยวก็หมดแล้ว เดี๋ยวก็ไม่กี่วันก็จบแล้ว นะ วาง อ่า อะไร ช่องช่อง ฮะ ช่องนิก้านิก้าชาแนลอ่านยากจัง พี่มานาสตอรี่ กับตันนำซิ่ง พี่ลาวันชาแนล โอสตอรี่
แอร์อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ อ่า แม่บ้านบ่าวหอม ช่องอะไรช่องวิวกกอก
อย่าโอนเข้าบัญชี ยูทูบ
ฮันนี่สีกกอก แม่โจ้กกอก อาไทยบ้านนอกเด้อ
ไม่มีครับ
ทิ้งขยะวันไหนเรา
ครับผมวันนี้นะครับ
นะก็ฝากเรื่องขยะด้วยนะครับถ้าจะทิ้งทิ้งในถังที่เราไปเตรียมไว้ให้นะครับ ถ้าเต็มก็บอก เต็มโทรแจ้งเบอร์อะไรครับ
ศูนย์เก้าแปด หนึ่งสี่แปดสองสองสี่เก้า
โทรได้ทุกเมื่อตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่ว่าเก็บ
เต็มทุกถังแล้ว
ตอนนี้เต็มทุกถังแล้ว
ถังกินมันเต็มแล้วครับผมเช็คดูแล้ว
ดูขนาดเลยเหรอ
ตาครับผมเปิดดูเฉย
เดี๋ยวจะมาพูดเกินเนาะ
เช็คดูแล้วเอาจริงครับ
มันกี่วันแล้วตั้งแต่เราตั้ง ตั้งแต่วันที่สิบห้าสิบหกมั้งที่เราเอาถังมาน่ะ
ครับผม
ถังผมสิบใบยังไม่เห็นเลยมันเห็นอยู่สองสามใบถังผม เมื่อก่อนผมวางไว้ราคาหมด เพราะฉะนั้นถังมาช่วยกันรักษาเด้อเด้อเห็นใครเอาขึ้นรถก็บอกเขาหน่อยอย่าเอาไป เออ
ให้อยู่ค่ะ
ครับ ไปก่อน ก็ไป ปกติแล้วเราก็ไปก่อนแปดโมงแหละ
ผมอยู่แห่อยู่ที่ไหน บ้านบ้านเขา ไม่นึง ทางทางนู้นครับ
อ๋ออยู่หน้าร้านในท่านร่องหรือเปล่า โอ้ทางเขาวัด
ทางเขาวัด
แห่ต้นกันนั่นบอก คงจะได้ ขึ้นยอดอุโบสถอยู่มั้ง นะ อะไรงบสองสามแสนก็น่าจะได้ทำได้อยู่นะ ต้องเน้นให้พระครูท่านทำให้ได้
ช่อฟ้า
ยกช่อฟ้าน่ะยกช่อฟ้าอุโบสถ
ของพวกนี้มียกช่อฟ้าเลย
ก็วัดบ้านกกตูมนี่คือพระครูพระครูวินท่านอยากจะยกช่อฟ้าอุโบสถซึ่งมันยังขาดอยู่
มีค่ะมี
ช่อฟ้าอีกด้านบนหนึ่งยังขาดเหลืออยู่ข้างหนึ่งไงท่านอยากจะทำให้มันเสร็จ
ที่จะทำบุญพรุ่งนี้นะครับ
อ่า
เป็นการทำบุญเพื่อที่จะ
ยกช่อฟ้า
ยกช่อฟ้า
ช่อฟ้าส่วนวัดป่าหนองแค่ก็จะเป็นทำเมน
ยอดนะครับสุดยอดของบุญ
ทำเมนที่หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านจะได้ใช้อยู่ประมาณสี่หมู่บ้านสามหรือสี่หมู่บ้านนี่แหละที่จะได้ใช้เมนเนี้ยที่เราจะไปสร้างเนี่ยที่เราทำกฐินไปร่วมเนี่ย ตอนนั้นท่านพระอาจารย์ท่านก็ พูดบอกว่าท่านอยากได้ปัจจัยอยู่สักประมาณประมาณสี่แสน สามารถทำและใช้การได้ไง แต่แบบจริงๆนะมันต้องใช้เงินหลายล้าน แต่ไอ้ที่ใช้ได้จริงๆคือใช้เงินประมาณนี้ ซึ่งเราทำไปครั้งนี้น่าจะน่าจะเพียงพอ เพราะครั้งก่อนเราก็ทำไปกับทนายสมเกียรติก็ได้ เป็นแสนอยู่ตอนทำพระป่าครั้งก่อน
นะอ้วน
ก็ท่านก็น่าจะเอามารวมกัน ไอ้ที่พระป่าได้มากที่สุดน่าจะเป็นพระป่าแสงทองมั้ง
เป็นนี่ค่ะ
พระป่าแสงทองได้เท่าไหร่
ล้านเหรอสี่
เห็นไหมครับ
สี่แสนสี่
สี่แสนสี่
แต่ยอดที่เราแจ้งมานั้นมันสามสามแสนสามหมื่นไอ้สามแสนห้าหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าบาทสามสิบสองสตางค์
จุด
ครับผมวันนี้ได้ สี่แสนสี่
แสดงว่า เอฟ ยังมีการโอนเข้ามาช่วยทางวัด
วันนี้ก็ลุงก็มาแถลงเรื่องเอ่อคดีทำร้ายร่างกาย ช่องนักข่าวนะฮะ แล้วก็ เรื่องกฐินนะครับ ผมยอดกฐินนะฮะ นะครับผมเนาะ อ่านะฮะ แล้วก็ เรื่องขยะนะครับผมเนาะ นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากๆนะฮะ
อ่า